สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้มะลิก็ อยู่กับน้องนะคะที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ
น้องก็สวัสดีก็แล้วกันนะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 มกราคม 2565 นะคะ วันนี้มะลิก็มาขอความเมตตาโชคลาภกับปู่ที่วัดสว่างธรรมบันดาลปู่ท่านก็เมตตาโชคลาภเขียนลายเส้นโชคลาภให้นะคะก็ถือว่าเป็นโชคดีของท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมะลิจะพาท่านผู้ชมไปดูลายเส้นในวันที่ 17 มกราคม 2565 นะคะ
ใกล้ๆรถ อันนี้ ลายเส้นโชคลาภเด้อ ญาติโยม ให้ญาติโยมดูด้วย แต่ก่อนมีแต่เป็นภาพนิ่งให้เห็น อันนี้ให้ดูด้วยวิธีการเขียน ของอาตมา แน่นอน มั่นใจครั้งนี้ ดูดีๆเด้อ เขียนไปลายนี้แหละ เขาจะเขียนไปลายนี้เกินมาลายยัง ลายขวาง
ลาย ขวางเจ้าค่ะ
นี่ แล้วก็มานี่เบิ่งดีๆมานี่ แล้วก็มานี่ นี่ลายเส้น แล้วก็นี่ ดูดีๆมานี่แบบนี้เห็นไหม เขียนให้ดูช้าๆนั่นนี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
เจ้าค่ะ
นี่ นี่ลายเส้นตัวเลขโชคลาภ ลายเส้นตัวเลขโชคลาภ แต่อาตมาชอบตัวนี้ ดูนะ อันนี้ก็ดูง่ายๆนี่นี่ก็ดูง่ายๆนี่ก็ดูง่ายๆนี่ก็ดูง่ายๆนี่นี่ก็ดูง่ายๆนี่นี่ก็ดูง่ายๆนี่ จะไปยากอะไร ไม่ได้ยาก ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย มีโชคมีลาภแน่นอนล่ะ มั่นใจ ถ้าแปลถูกนะ พยายามแปลให้ถูกก็แล้วกัน แต่ที่อาตมาชอบนะ อาตมาชอบตัวนี้นะ ที่อาตมาชอบอาตมาชอบตัวนี้ ตัวนี้ ที่อาตมาชอบ
เจ้าค่ะ
โยมแปลเอา อันนี้3ตัว อันนี้2ตัว อันนี้ไม่ต้องแปลยากหรอกนี่เขียนให้ดูแล้ว อันนี้สอ แปลว่าเรียกอย่างนี้
3เจ้าค่ะ
อันนี้จอ
7เจ้าค่ะ
จะไปยากอะไร เห็นไหม เอาถ่ายดูชัดๆ เห็นชัดไหม
ชัดเจ้าค่ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้นี่3ตัว อันนี้ อันนี้ อันนี้นี่3ตัว 3ตัวนี่2หาง ลายเส้นนะ
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่หวยเด้อ ลายเส้น มีความรู้สึกถ้าเขียนแบบนี้ถ้าเขียนให้ญาติโยมดูแบบนี้ หมายความว่าลายเส้นจะเข้า ลายเส้นมีเปอร์เซ็นต์มากเลย รีบดู รีบจดรีบพิจารณา รีบไปจับไว้เลย อะไรจะเมตตาขนาดนี้ โยมก็รู้ ให้มีโชคมีชัยเด้อให้ร่ำให้รวย ให้ถูกรางวัลให้สมปรารถนาให้มั่งให้มี ให้เงินไหลนองให้ทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงผู้นั้นล้นกระเป๋าจนได้ใส่หัวกระสอบหมดเงิน แม่นอยู่บ่ เที่ยงหน่อยขี่ขาง
ครับ
แม่นบ่ เอาอย่างนี้ก็ได้
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูเป็นภาพนิ่งๆก็ได้นะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะไปทำเป็นภาพนิ่ง เกียดกล้องขึ้นมาที่นี่ นี่อาตมาอนุญาตให้ถ่าย เจริญสุขเจริญพรสวัสดี ศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน บางท่านบางคนก็คิดว่าแปลยากอะไรประมาณนี้แหละไม่ต้องคิดว่ายากหรอก คิดว่าแปลง่ายนิดเดียว คิดว่าจะมีโชคมีลาภ คิดว่าจะสมความมุ่งมั่นปรารถนา ความหมายที่ว่าอาตมามั่นใจ ถ้าโยมพินิจพิจารณาดีแล้วเราเก็บไปฝันฝันดี ก็พิจารณา ถ้าฝันดีนะ ถ้าฝันไม่ดีก็หยุดไว้เสียก่อน ถ้าฝันดีก็พิจารณาให้มีโชคมีลาภให้มีโชคมีชัย ก็มีแค่นี้แหละอยู่ในนี้แหละ ดูให้มันออก ดูให้ออก ดูให้ออก กลับด้านดูด้วยเด้อ ไปถ่ายกลับด้านดูด้วย วิธีถ่ายให้ญาติโยมดูนะ อันนี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ลายเส้นโชคลาภ อาตมาเขียนชัดเจนและอยากให้ญาติโยมดูด้วยวิธีการเขียนนะเขียนช้าๆให้ญาติโยมได้ดูนะ จะมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ในขณะที่เขียนญาติโยมอยากรู้อยากดูหลายท่านหลายคนก็ถือว่าเป็นการศึกษา ถือว่าเป็น อะไรแปลกๆใหม่ๆนะเนาะปีใหม่แล้วก็เปลี่ยน ให้ดีกว่าเดิม ให้มีโชคมากๆให้สมปรารถนา ให้สำเร็จแม่นบ่เสี่ยง
แม่นครับ
เสี่ยงคือนางเฮ็ดอึมครึมแต่ คือบ่เสี่ยงงามบ่
งามอยู่ครับ
งามคักบ่
ครับ
ให้ญาติโยมเขาเจ้าแปลเนาะ
ครับ
เขาเจ้าจะญาติโยมเขาเจ้าแปลแม่นเด้แม่นบ่เสี่ยง
แม่นอยู่ครับ
ให้ญาติโยมแปลเอา เสียงน้อยขี้ขังพูดให้ฟัง เพราะว่าญาติโยมแปลแม่นว่าหั่น เข้าแน่นอนโชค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 เด้อเดี๋ยวไปถ่ายเป็นภาพนิ่ง
เจ้าค่ะ
ถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูชัดๆค่อยไม่ลายตา กลับด้านให้ญาติโยมดูด้วยเด้อ
สาธุเจ้าค่ะปู่
วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยญาติโยมเด้อ เพราะว่าญาติโยมหลายท่านหลายคนอยากจะรู้วิธีการเขียนในขณะที่เขียนอยากจะรู้อาตมาก็อนุญาตให้ถ่ายได้ ได้
เจ้าค่ะ
โชคดีรวยๆทุกคนเด้อสวัสดี
เจ้าค่ะ สาธุค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลท่านก็เมตตาเขียนลายเส้นโชคลาภให้ดูชัดๆนะคะท่านผู้ชม ก่อนหน้านั้นปู่ท่านก็ได้บอกแล้วนะคะ ลายเส้น เลข3ตัว2หางนะคะ แล้วก็เลข2ตัว1หางนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ พิจารณาวิเคราะห์ช่วยกันนะคะ วันนี้มะลิก็มาไม่ทันตั้งตัวนะคะ ปู่ท่านก็อนุญาตให้ถ่ายแบบชัดๆนะคะท่านผู้ชม ก็ต้องตามปู่นะคะ เพื่อความแม่นยำในลายเส้นโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็วิเคราะห์พิจารณาช่วยกันนะคะ และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพื่อเป็นการ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านที่ จะมาให้ปู่ท่านเมตตาทำพิธีให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจิมรถเจิมกระเป๋านะคะ เจิมวัตถุมงคลปลุกเสกวัตถุมงคลนะคะ มาขอขมากรรมนะคะ มาขออโหสิกรรมนะคะ แล้วก็ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีนะคะ เจิมป้ายร้านค้าร้านขายนะคะ เพื่อความเฮงๆเพื่อความปังนะคะ ท่านใดที่จะมาเสริมดวงหลายๆอย่างนะคะ ที่ปู่ท่านทำพิธีนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ให้มาในช่วง3 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ ส่วนมากนะคะ ส่วนมากทำพิธีขอขมากรรมปู่ท่านจะเน้นในช่วง3 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ ปู่ท่านก็เปิดรับแขกทุกวันนะคะ ปู่ท่านก็เปิดรับแขกทุกวันนะคะ สำหรับท่านที่จะมาทำพิธีนะคะมะลิก็ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะคะ แล้วก็ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ